เราเคยให้สัมภาษณ์ไงว่าเราจะแบบเบรกเบรกจะงดไ
จะงดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วงดไปจริงๆแล้ว
ก็
ป
เป็นปีเลย
ก็เบรกจริงๆค่ะแบบว่าก็เบรกมาตั้งแต่เอ่อปลายปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะพอเสร็จละครเรื่องนั้นไปอะไรเงี้ยก็ เอ่อเบรกมาเกือบสองปีแล้วเนาะเกือบสองปีแล้วตอนนี้ก็มีกำลังมีผลงานแต่ว่าพอกำลังรอเปิดกล้อง พูดไม่ได้อยากพูดแต่พูดไม่ได้เขาไม่พูดเพราะเซ็นสัญญาไว้
ค่ะ
ขออุบไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวถ้าพูดแล้วเขาไม่เอาเราเล่น
แต่เป็นภาพยนตร์เหรอคะพี่พลอยหรือเป็น
ก็ก็คือกลับมากลับมารับ
ก็เป็นเอ่อ
ละคร
เป็นเอ่อภาพยนตร์หนึ่งค่ะแล้วก็เป็นซีรีส์หนึ่งแต่ซีรีส์เดี๋ยวจะเปิดกล้องเร็วๆนี้อะไรเงี้ยแต่ซีรีส์ก็คือจะไปเอ่อรับเชิญก่อนส่วนเรื่องภาพยนตร์เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า
ค่ะ อืม
สิ้นปีนี้อันนั้นแหละที่เขาบอกไม่ให้พูด
อืม
ก็รอก่อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราพูดได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเพราะตอนนี้เขาเพิ่ง
ครับ
cast พลอยต้องไป cast แล้วก็พลอยเพิ่งได้แล้วก็ทีนี้เขาก็จะแบบ
อืม
cast นักแสดงอื่นๆที่เหลืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีมันก็มีงานอื่นๆเข้ามาเป็นงานหนังนอกอะไรเงี้ยให้เข้าไป cast อะไรเงี้ยทีนี้คือแบบว่าการไป cast เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้นะคะเขาก็ต้องดูว่าความเหมาะสมด้วยแต่พลอยก็รู้สึกตื่นเต้น
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเราจบบางอย่างเพื่อที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบ้างในชีวิตแล้วก็พลอยก็อยู่กับวงการละครมาตั้งแต่อายุสิบสองนะคะแล้วก็ เรารู้สึกเหนื่อยกับ
อืม
กับสิ่งที่ที่เราทำมานานแล้วเราต้องการหาอะไรทำใหม่ๆให้โอกาสตัวเองให้ทำสิ่งใหม่ๆบ้างเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าชีวิตการเล่นละครของพลอยพักหลังมันมันวนลูปแล้ว
อืม
อืม
มันไม่ไปไหนแล้วก็ผู้ชมเนี่ยพลอยฟังเสียงผู้ชมทางบ้านเขารู้สึกว่าเล่นบทนี้แล้ว
อืม
ก็พลอยเล่นได้อยู่แล้วหรือว่าถ้าเล่นบทที่มันเบากว่านั้นก็โอ้ยง่ายไปสำหรับพลอยเฌอมาลย์อะไรเงี้ยพลอยก็เลยคิดว่าเอองั้นก็พอเหอะตรงเนี้ยเราก็หาอะไรใหม่ๆทำดีกว่า
อืม
งั้นแสดงว่าไอ้สองเรื่องที่ได้ชมกันเนี่ยจะต้องเป็นความแปลกใหม่เลยใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าแปลกใหม่ไหมก็แปลกใหม่นิดนึงนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันเหมาะสมกับเราไหมมันก็เหมาะสมมันมันเป็นอะไรที่มันถูกตีความไปอีกอีก perspective หนึ่งอีกอีกความคิดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคือมันก็น่าสนใจพลอยถามว่าพลอยสนใจไหมพลอยสนใจแต่พลอยก็ต้องรอลุ้นว่าในสิ่งที่เขาพูดว่าเขาจะทำเนี่ยเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องลุ้นอีกทีไงเราเป็นลูกจ้างเราเป็นแค่นักแสดงใช่ไหมแต่ว่ามันก็ต้องรอลุ้นหน้างานอีกทีค่ะ
ในช่วงสองปีที่พักไปพี่พลอยรู้สึกผ่อนคลายขึ้นไหมคะไม่ต้องเจอบท
มีความสุขมาก
เออ
คือคือละครล่าสุดก็คือพอไปตบกันอยู่บนเมนวัดอะ อืมคือพลอยพลอยแล้วพลอยวันนั้นนะณวันนั้นที่พลอยแบบพลอยถ่ายละครแล้วพลอยเป็นซีนที่ว่าพลอยต้องถูกกระชากหัวขึ้นไป ขึ้นไปขอขมาศพแล้วก็ตบแล้วก็โดนด่าแล้วพลอยก็ร้องไห้แล้วพลอยก็โดนผลักกดหัว
เออ
ให้เคารพให้เคารพศพตรงหน้าเมนอะไรเงี้ยคือพลอยรู้สึกว่าพลอยแบบทำไมชีวิตพลอยต้องเล่นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วพลอยไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องของความรุนแรง
เออ ค่ะ
แล้วก็พลอยรู้สึกว่ามัน มันไม่จำเป็นที่ว่ามันต้องรุนแรงขนาดนี้ในในการเล่นละครน่ะนะแล้วพลอยรู้สึกว่าเออ
อืม
พลอยทำอะไรอยู่เนี่ยอะไรเงี้ยแล้วแล้วพลอยอยากพลอยเหนื่อยพลอยก็เลยพัก
อืม อื
พักก็ หาความสุขกับตัวเองก่อน
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าหมดไฟแล้วอ่ะก็ไปท่องเที่ยวไปดำน้ำเป็นคนกลัวน้ำก็อ่ะไปเรียนว่ายน้ำไปดำน้ำจนหายกลัวไปเดินทางแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำคือการพักผ่อน
อืม อืม
ขี้เกียจบ้างนอนอ้วนอยู่บ้านบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายออกกำลังกายนี่คือแบบชอบออกกำลังกายมากตลอดเวลาอะไรเงี้ยมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้พักผ่อนอีกแบบ
อืมอืม
เหงาไหมก็มีเหงาก็มีคิดถึงอะไรเงี้ยแต่พลอยแค่รู้สึกว่าณจุดหนึ่งเราแบบเฮ้ยเออมองตัวเองเมื่อก่อนนี้เราแบบ
อืม อืม
นู่นนี่นั่นนี่ทุกวันเลยเนาะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนอะไรเงี้ยแต่พอมันมีความความว่างเปล่าได้เข้ามาในชีวิตบ้างให้เราได้แบบเออ
เออ เออ
โล่งๆบ้างอ่ะพลอยรู้สึกว่ามันก็เป็นรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งซึ่งซึ่งพลอยก็มีความสุขในจุดที่พลอยอยู่อะค่ะ
เออ อย่างตอนต้นพี่พลอยบอกว่าอาจจะต้องช่วงนี้มีการ cast งานต่างๆหลายคนจะรู้สึกว่าอุ๊ยพลอยเฌอมาลย์
ใช่
cast งานอะไรเงี้ย
อุ้ยเป็นใครก็ฮอลลีวูดเขาก็ต้อง cast กันหมดเลยแต่ว่าจริงๆแล้วแบบว่าคนหาเจงไม่ไม่ชินอะนะคะว่าแบบเอ้ยเป็นนักแสดงมาแบบยี่สิบกว่าปีจะสามสิบปีแล้วเธอต้อง
เออเออเออ ค่ะ
cast หรอมันต้อง cast เขาก็ต้องดูเพราะว่าใช่ว่าเราเก่งแล้วเราจะไปเหมาะสมกับบท
อืมค่ะ อ่า
บทนั้นหรือเปล่าเขาก็ต้องดูหน้างานอีกที
มั่นใจแค่ไหนคุณ
อืม
ตื่นเต้นไม่มั่นเลยโอ้วัน
มา
เออ
ถามโน้ตดิเหงื่อแตกมือสั่น
ไม่มาก
เพราะเรา
จำบทไม่ได้ด้วย
เราก็ผ่านงานภาพยนตร์มาเยอะพอสมควรตั้งแต่อยู่ใน
เออ
มัน
วงการมา
คือมันเหมือนมันผ่านมาเยอะแต่ผ่านผ่านมาเยอะแต่มันก็ยัง มันมีหลายอย่างยังไม่ได้ทำอ่ะคือถามว่าผ่านเยอะไหมก็ผ่านมาเยอะแต่มันก็มีหลายอย่างที่อยากทำแล้วมันก็ไม่มีโอกาสได้ทำ
เออ เออ
แล้วก็เออในการ cast เราก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นเออแบบเป็นคนตื่นเต้นอ่ะเป็นคนแบบ
ค่ะ เออ
คือเหมือนจะมั่นใจแต่แอบไม่มั่นใจแล้วรู้สึกว่าอุ้ย
อืม อืม
จะได้ไหมจะทำยังไงจะจะยังไงจะตีความยังไงมันเหมือนแบบเป็นการ
เออ
challenge เราตลอดเวลาอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าทีมงานคาดหวังด้วยไหมครับพอเป็นพี่พลอยเดินเข้าไป
พลอยไม่ได้พลอยไม่คิดว่าเขาคาดหวังอะไรกับพลอยเลยนะพลอยคิดแต่ว่าเอ๊ะ เราจะทำได้ไหม
อ่า
เราไม่คิดว่าเขาจะคาดหวังอะไรกับเราคือตอนไม่คิดอะไรงั้นคิดแค่ว่า
อืม
จะทำยังไงจะเล่นยังไง
อืม
จะจะอ่านบทแล้วตีความออกมาในเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ก็ถามว่ายอมรับไหมยอมรับแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรก็มันเป็นเรื่องปกติแต่อย่างน้อยมันมีโอกาสได้ไป
อืม
cast งานมันก็เป็นอะไรที่ดีอะไรเงี้ยที่เรายังมีโอกาสอยู่
อันอันนี้ผล
มันเหมือนปลุกไฟในตัวเองเลยใช่ไหมครับพี่พลอยมันเหมือนปลุกไฟในตัวเอง
ค่ะ มันเออมันปลุกไฟมันปลุกไฟมันตื่นเต้นไงงั้นเหงื่อออกจำบทไม่ได้บอกเขาเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง
เออ
ผล
แพ้
เออ
เออ
ผลผล
นั่นหรอมัน
ผลมันจะออกมาเมื่อไหร่ครับที่แบบว่ารู้ตอน
อ๋อได้แล้วมีมีมีได้เราเรื่องหนึ่งค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นก็มี
อ๋อได้ อ๋อ
cast สองสามเรื่อง
อืม
ใช่ก็มันก็จะมีแบบหนังนอกมาบ้างอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เขาก็มีแบบ หนังมาเยอะในในเรื่องของแบบออนไลน์นะคะมันก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา
อืมอืมอืม ครับ
อืม
ก็ตื่นเต้นค่ะมันแบบอย่างน้อยเราได้มีโอกาสอะไรเงี้ยก็สนุกดี
เท่ากับว่าเราตอนนี้คือเราชาร์จแบตได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกลับมาลุยงานเต็มที่แล้วตอนนี้
พร้อมแต่เขายังไม่พร้อม
พร้อมเถอะแม่
ฉันรออยู่
พร้อม
ได้เลยเหรอ
พี่นก
พลอยพร้อมพลอยพร้อมพลอยพร้อมคือถามว่าตอนนี้พร้อมพร้อมพร้อมเลยพร้อมเลยเพราะว่าเราพักมานานแล้วแล้วเราก็แล้วเราก็แบบเออเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะพลอยพลอยมีความพลอยหาพลอยเติมพลังบวกไป
เออพร้อมแล้วเนาะ อืม อืม อืม
อ่า
เยอะอ่ะแล้วพลอยรู้สึกว่าพลอยพร้อมที่จะกลับมาแบบลุยอีกครั้ง
อืมอืม
เออ
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นเวในต่างประเทศได้ก็ที่ที่ถูกใจพี่พลอยแล้วใช่ไหม
จริงๆจะอันที่ไหนก็แล้วแต่แต่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองทำพลอย happy จะประเทศไทยหรืออะไรประเทศไทยก็เล่นไม่จะไม่ไม่เล่นหนูเล่นดีถ้าเสนอมาก็เล่นแต่ว่าถ้าเสนอมาแบบก่อนหน้านี้ก็มีแบบละครเสนอมาแต่ก็มันเขาก็บอกว่าคิดว่าที่บอกว่าจะออกจากวงการอะ
อ่า
ออกจริงหรือว่าหรือว่าสร้างกระแสข่าวบอกไม่อย่างแรกเลยพลอยไม่ได้ออกจากวงการค่ะพลอยแค่ถอยออกมานิดนึงเคยแค่ช่องแบบสามห้าเจ็ดเก้าละครเนี่ยพอก่อนค่ะแต่ว่าทีวีซีรีส์อะไรเงี้ยโอกาสภาพยนตร์ยังรับอยู่
อืม
แล้วก็ พลอยพลอยไม่อยากเล่นละครที่ใช้ความรุนแรง
อืม
อืม
หนึ่งความรุนแรงสองคือทำร้ายร่างกายกันอะไรอย่างงี้พลอยไม่อยากเล่นอะไรแบบนั้นแล้วแบบที่แบบว่ารุนแรงมากที่มันไม่ให้อะไรคนดูกลับไปส่งเสริม ส่งเสริมและสร้างความฮึกเหิมให้กับคนอีกซึ่งพลอยไม่อยากไม่อยากทำอะไรแบบนั้นแล้วพลอยพลอยขอเลยพลอยกราบละ
จ้ะ
อืม
มันก็ยังมีงั้นอยู่
ค่ะ
เล่นบทเลยค่ะพี่อุ๊ยดีใจเลยคิดถึงละ อ่าสามีภรรยาตบกันแย่อ้าว ไม่อยากไม่อยากไม่อยากอะไรไม่อยากเล่นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ก็คือประกาศแล้วคือ
แสดง
เออ
ประกาศชัดเจนแล้วหลังหลังจากนี้ไม่เอาเลย
ว่าถ้ามีบทแนวนี้มาน้องพลอยก็ต้อง say no เลย
คือให้เล่นเป็นอะไรก็ได้เล่นเป็นคนใช้ก็ได้แต่ไม่ขอความรุนแรงคือแบบพลอยพลอยรู้สึกว่าพลอยไม่สนับสนุนในเรื่องการใช้ความรุนแรงอะ
อ่า
แต่นาง
ค่ะ
ครับ
นางเอกไม่ต้องเป็นก็ได้แต่ขอบทดีๆบทจึ้งๆถูกใจเรา
เป็นอะไรก็ได้เป็นเป็นตัวอะไรก็ได้อยากเล่นคอมแต่คนบอกว่าหน้าเราไม่ขำเว้ย
แม่อยากเล่น comedy
ต้องมา
<laughs> คือ คืออยากเล่นบทอะไรก็ได้แต่ว่าอย่างละครละครอุ้ยขอโทษค่ะอย่างละครซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันแบบสังเกตดีนางร้ายอ่ะ
อืม
ผูกเขาแบบ เขา เขาเขาแย่งสามีกันแกล้งกันคือคือแย่งสามีฆ่ากันแทบตาย The World of the Married เงี้ยที่พี่แอนกำลังจะเล่นเป็นเวอร์ชันไทยเงี้ย
อ่าอ่า อืม
เห็นป่ะว่าเขาไม่มี แตะเนื้อกันเลยนะ
ฉากเขา
อืม
แม้แต่เมียน้อยไม่ไม่มีมาอย่างนี้เมียหลวงไม่มี
อืมอืม
อ่า
แม้แต่แตะไม่มีแม้มีแต่แบบด่ากันเชือดเฉือนกันด้วยแบบว่าวาจาและสมองอะไรเงี้ยพออยากเล่นอะไรแบบนั้นมากกว่า
อืม
อืม
มันแบบมันดูขนลุกอะเฮ้ยอะไรเงี้ยเออแต่ไม่ใช่แบบเอออะไรแบบ
อ่าอ่าอ่า
ตบกันงี้ไม่เอา
เออจิกหัวดึงหน้าดึงนมกันไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาแบบได้เอาแบบได้งัดความสามารถกับประสบการณ์เรา
เออ จกตาเลย
เข้ามาเล่นเข้ามาใช้ดีกว่า
ใช่
เพราะเหมือนตลอดเวลาเราอยู่ในวงการบันเทิงมามันเป็นตลอด
คือ พออยากให้พออยากให้แบบวงการละครไทยเดินหน้าค่ะซึ่งมันควรจะเดินหน้าได้แล้วอ่ะ
อืม ว่าเราอยู่มาตลอดตั้งแต่เด็กก็คือมันก็ตกมาตลอดนะพี่เนาะ
อยู่เด็ก ใช่แล้วพลอยก็เบื่ออะไรรีเมคอุ้ยนั่งละเมื่อยพลอยก็เบื่อละครรีเมคเนาะเราอยากได้คอนเทนต์อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อ่ะพลอยขออีกเรื่องหนึ่งอัปเดตกันนิดนึงดีกว่าหัวจงหัวใจคุณ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ความรัก
บ้าง
สวัสดีค่ะ
ยังไงเอ่ยคุณมัม
กิ้วกราวกิ้ว
<laughs> ค่ะสบาย
ความรัก
กราว
สบายดีค่ะ
สีชมพูอยู่ไหมฮะ
สีชมพูสดใส
ยังดีอยู่ไหมยังดีอยู่ไหม
อยู่
ยังดีอยู่ยังได้อยู่
แม่
ไอ้
แบบว่า
เออ
ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่ยังไม่เลิก
เออ
<laughs> ก็ ก็อืมไม่ยังดีอยู่แต่ว่าก็ตามตามนิสัย
อ่าไม่ค่อยลง
ไม่ไม่ค่อยโพสต์
อืมไม่เคย
เออ
ไม่ให้ชมไม่ค่อยอะไรเพราะว่าหนึ่งคือเราเราชอบอยู่อย่างอย่างอย่างนิสัยเอาจริงชอบอยู่อย่างเงียบๆ
ลง
อ่าฮะ
ไม่ชอบให้คนมาโฟกัสมากมันมันรู้สึกว่าเขิน
อืม
อ่า
เขินแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วตัวน้องเองเขาก็ยิ่งเป็นคนแบบ
อืม
introvert แบบคือแบบเก็บตัวแล้วเขาไม่ชอบให้ใครมาจ้องเขาหรือว่ามาจับมามาจับจ้องอ่ะเขารู้สึกเกรงซึ่งอันนี้เราพอเข้าใจได้เพราะว่าเวลาเราเราอยู่กันแค่สองคนเราก็มีความสุขแต่เวลาใครมาแบบพูดถึงเยอะๆเอาไปลง Twitter หรือเอาไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ้ย อืมความรักมันไม่ได้อยู่กันสองคนแล้วความรักมันกลายเป็นเรื่องเรื่องสนุกของคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เอาให้มันพอดีแต่ถามว่าปิดไหมก็ไม่ได้ปิด
อืม
เปิดมากไหมก็ไม่ได้แบบทำให้มันเวอร์เกินหรือว่าแบบต้องมานั่งลงคลิปลง Happy Birthday Happy Valentine นะอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันยังมีเพราะว่ารู้สึกว่าความรักมันเป็นเรื่องของเราอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ถ้าใครนานๆทีถามใครก็จะบอกว่ายังโอเคอยู่นานๆทีโพสต์รูปให้เขาเห็นบ้างแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันเยอะเกินอะไรเงี้ยเพราะว่า อย่างอย่างพลอยพลอยใช้ชีวิตก็คือในโซเชียลมีเดียนะคะพลอยใช้ชีวิตเพื่อความสุขของตัวเองพลอยไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อความสุขของคนดูหรือคนอื่นเพราะฉะนั้นมันก็คงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ โพสต์ภาพหรือทำอะไรเพื่อให้คนอื่นประทับใจหรือหรือหรือทำในสิ่งที่คนในโซเชียลมีเดียต้องการอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือสิ่งที่พลอยเป็นอยู่ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพแต่ว่าถ้าวันนี้สัมภาษณ์เดี๋ยวเออเดี๋ยวโพสต์แล้วกันนิดนึง
เป็นภาพ insert
เพราะว่าเพราะว่าการเพราะว่าการการการเงียบของคู่เรามันกลายมันกลายเป็นว่ามันมีอักษรย่อออกมาแล้วเขาโยงมาถึงเราว่าแบบเอ้ย
อ่ะเดี๋ยวโพสต์ก็ได้ จะเอายังไงอะ ใครใครเอ้ยยังมีเหรอมีเหรอใคร
เออความรักยังดีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยโดนอักษรย่อ
โอ้ยคนเราก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะ
เออ
คนเราก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างก็ตีกันบ้างโหเป็นผู้หญิงยิ่งแหมแบบบางทีอยาก
เออ
อยากจะแบบ นิ้วจกตานึกออกไหมมันก็คือแบบมีความเป็น
เออ
คือเราเป็นแบบเป็นเป็นผู้หญิงอะมันก็จะมีความตังเงาะตังแงะเงี้ยวเงี้ยวหรือมีมีความเป็นเสือใส่กันบ้างคือมันผู้หญิงอะมันมีบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคือเราไม่เราทะเลาะกันหรือมีอะไรเงี้ยเราไม่ได้เอามา
อืม
ลง
มาทะเลาะกับโซเชียลไง
อืม
อยู่กันอยู่กับสองคนตีก็ตีกันเองคือดีก็คือดีกันเองก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่น้องพลอยต้องเป็นคน ยอมน้องเขาไหมส่วนใหญ่
คือด้วยความเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราต้องยอมแต่ตอนหลังเนี่ยก็พลอยก็มีพลอยไม่ยอมแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เออ
พลอยรู้สึกว่าการที่เราเป็นความรักกับใครก็แล้วแต่ความรักมันควรจะเท่าเทียมกัน
อ๋อ
ควรจะแฟร์ซึ่งกันและกันซึ่งพลอยเป็นผู้ใหญ่กว่าพลอยอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าแล้วเราก็จะ เสียสละให้เขาเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นเด็กแต่ตอนนี้พลอยคิดว่ามันไม่มีการเป็นเด็กผู้ใหญ่แล้วล่ะมันต้องเป็นความยุติธรรมซึ่งกันและกันก็คือก็ต้องสอนเขาไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างน้องเขาเขางงไหมครับว่าแบบอ๋อที่ทำไมเมื่อก่อนพี่พลอยยอมได้แล้วทำไม
ยอม
เออ
ก็เหมือนเขาก็ก็มันก็เขาก็มี
อันนี้ยอมไม่ได้เลย
มีมีมีงงนิดหน่อยแต่เราก็อธิบายเขาฟังคือเขาเด็กกว่าบางทีเขาประสบการณ์ไม่เยอะก็ต้องอธิบายเขาฟังอะไรเขาก็เข้าใจเป็นคนเข้าใจง่าย ค่ะก็จริงๆเราก็มีปัญหามันมันเพราะว่าพลอยสนุกดีนะพลอยแบบเหมือน เหมือนมีเพื่อนอ่ะมีเพื่อนแล้วก็แบบคนรู้ใจอะอะไรเงี้ยบางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นแม่หรือเปล่า
เออ
มีนะแบบไปไปเมืองนอกก็ถามว่าลูกสาว
เออ
เออ
มีมีจริงเหรออันนี้จริงเหรอ
ไม่จริงเหรอ
<laughs> มีมีแต่ว่า
แล้วพี่พลอยตอบไปว่าอะไรอ่ะ
ยิ้มใช่ <laughs> ไม่เพราะว่าเพราะว่าเราเราอย่างอย่างอย่างคนเมืองนอกเงี้ยอย่างอย่างผู้หญิงวัยอย่างเราเงี้ยเขาคือมันมีมีลูกสาวโตอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
อืม
ก็คือต้องมีตั้งแต่อายุแบบสิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องปกติแล้วเราก็ไปเนี่ยเขาบางทีเขาก็คิดว่าโอ๊ยจะ sister ก็ไม่น่าจะใช่เพราะดูห่างกันก็แบบโอ๊ยลูกสาวเราก็หันไป
อืม
<laughs> เหมือนเหมือนโดนไม้จิ้มก้นอ่ะ
ไม่ไม่หน่อยใช่ไหมพี่พลอย
หน่อยไหมพี่เออหน่อยไหมพี่
ค่ะ
ไม่หน่อยใช่ไหมฮะ
หน่อยไหม
ไม่หน่อยก็มันมันเป็นเรื่องจริงอะเราเราห่างกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็คือมองเป็นเรื่องตลกไปอะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามันก็ขำมาก็คือทำไมเราจะปฏิเสธว่าเราเรายังเด็กอยู่หรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันก็คือความจริงเออเราดูเหมือนผู้ปกครองเขาได้ก็คือเรื่องจริงอะไรเงี้ยก็ตลก
เออ
ค่ะเป็นความรักที่ทำให้พลอยดูสดใสมากครั้งนี้แล้วจริงๆตัวพลอยเองคาดหวังกับมันไว้เยอะไหมคะกับความรัก
อะไม่ได้คิดอะไร จะคาดหวังอะไรอะคาดคาดไม่เคยได้สักอย่าง
ไม่ได้แล้วเนาะ
อ่าต้องไม่คาดเนาะ
อืม
ไม่คาดไม่คาดก็คือถามว่ามีความสุขไหมพอมีความสุขมากเพราะว่ามันมันลงตัวมันสบายแล้วก็ไอการไม่คาดหวังเนี่ยแหละมันเลยทำให้มีความสุขเพราะว่าชีวิตพลอยพลอยไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วแล้วพลอยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคาดหวังกับใครด้วยพลอยไม่มีคาดหวังกับตัวเองคาดหวังไม่ได้เอาอะไรกับตัวเองไม่ได้เลยแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าถ้ามันมันความรักมันดีก็ให้มันดีไปเรื่อยๆมันก็เดินทางกันไปอะไรเงี้ยค่ะมันมันก็ต้องแบบขรุขระบ้าง bumpy บ้างเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครรู้อนาคตหรือว่าบางคนคิดว่า ชีวิตดีมีความสุขแล้ว ได้แต่งงานเหมือนในแบบภาพยนตร์ดิสนีย์แล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเจอเรื่องจริงก็คือความเจ็บปวดใช่ไหมชีวิตคู่มันไม่ได้แบบ happy ending มันก็เป็นอย่างนี้ไปอะค่ะเรื่อยๆแต่พลอยว่าอย่างน้อยช่วงเวลาหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่ดีมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ที่พลอยอย่างน้อยพลอยเป็นมนุษย์คนหนึ่งพลอยยังได้มีความรู้สึกตรงนี้อยู่พลอยรู้สึกว่าพลอยโชคดี
อืม
เออจะถามไหมชอบผู้ชายอยู่ไหมชอบอ่ะจบ
อ่า ไอ้นี่นี่
จบ จบ
ไม่กลัวไม่กลัวเขา
ก็
จบ
หึงเหรอไม่กลัวเขาหึงเหรอ
นะ เขาก็ชอบผู้ชาย
เออ
หึงเหมือนกันหึงทั้งคู่หึงไปหึงมางงกันเอง
เออ
พูดง่ายๆว่าเราเปิดกับเรื่องความรักอยู่แล้วทั้งหมดใช่ไหมโอเค
เราโอเพนอยู่แล้วเนาะแม่
ค่ะ open ค่ะ
เรื่อง
อืม
พลอยเขาก็ open เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าพลอยแบบพลอยไม่ชอบผู้ชายแล้วนะพลอยยังมองผู้ชายเป็นแบบ เป็นแบบ อะไรที่น่ารักแบบเออเห็นแล้วแบบอุ้ยน่ารักแต่ว่ามันอันนี้มันคือเรื่องของบุคคลแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
ยังกรี๊ดอยู่
อืม
ค่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่คิดเลยว่าเราจะคบผู้หญิงอะเนาะ
เออ
ในนี้มันพลอยถ้าถามว่าพลอยดูเอ้ยพลอยเป็นอะไรพลอยพลอยก็ยังเป็นพลอยเหมือนเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่พลอยไม่ได้แบบ แหมเดินมาแบบเจ้าหาอะไรอย่างเงี้ย กระโปรงก็ยังใส่แบบใส่บราใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆคือแบบทุกวันนี้แย่งเสื้อผ้ากันใส่เนี่ยสองคนเนี่ยตีกันจะตายแบบว่า
อืม
<laughs> ตีกันจะตายก็คือมันมันมันก็เป็นเรื่องของของบุคคลมากกว่าแต่ว่าไม่ใช่บอกว่าเอ้ยปฏิเสธว่าเอ้ยเราไม่ชอบผู้ชายแล้วไม่
ครับ
มันก็เราก็ยังชอบผู้ชายเรายังมองผู้ชายเหมือนเดิมแล้วเราก็คิดว่าเราก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม
อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เบื่อไหมมัมแบบเวลามีอักษรย่อออกมาทีไรมันมันต้องเอ่ยชื่อ
เอามีอะไรอ่ะ ก็บอกพูดชื่อจริงมาเลยเหอะจบจบก็รู้อยู่แล้วฮะยังไง
มันมันต้องเอ่ยไม่ไม่มันต้องเอ่ยชื่อเราทุกทีเลยมันต้องเป็นพลอยเฌอมาลย์ทุกที
ว่าอะไร
ถูกโยงมา
พชม
เลย
ตลอดอะไร
อะไรเงี้ย
ใช
อย่างเงี้ย
่
ดาดาราอะไรดาราสาวใหญ่อดีตช่องน้อยสีอะไรอย่างเงี้ยป่ะอ่าเออ
ถูกโยงตลอด อ่า นางเอกอะไรนะนางเอกชิคไหมนางเอกสุดชิค
สุดชิคใครวะแกเดาผิดเปล่า
ทำไรไม่รู้
เออก็เขาก็เขาโยงเป็นพลอยเฌอมาลย์ไง
ทำอะไร นางเอกสุดชิคทำอะไรหรอ
เขาว่าใคร
เลิกแฟนหัวใจ
ใช่เหรอเธอคนอื่นเปล่าเขาเลิก
เออ อ่ะยืนยันยืนยันนิดนึง
มีคนเลิกกันเยอะแยะไหม
เอาวะ
โอ๊ยใครบ้างคะพลอย
อุ้ย
เออพลอยใครบ้างพลอยแม่ยังไง
โอ้โหหนูลั่น
ลั่นเฉย ลั่นเฉยโอเค
โอเคครับ
โอเค
ใช่โอเคเอา
โอเคครับ
ไม่ลั่นแล้วไม่ลั่นเดี๋ยวเข้าเรื่อง